วัสดีเด้อพี่น้อง เลิกงานมากกับทั้งแบกทั้งหอบ ความอยากมันก็ต้องไปแบกแม่นบ่ บ่แบกมันก็สิบ่ได้กินเนาะ เสื่องได้ดีเนาะมีด เสื่องหมองไว้ เฮาวางไว้หมองเก่าเพิ่นก็ย้ายหมองของเฮาเด้ สั่งของมาไว้ เพราะว่า หลังจากคริสต์มาสช่วงคริสต์มาสไปรษณีย์สิบ่มา แล้วก็แม่น้อยก็สิได้มีกินเนาะ โอ้โอ้กล่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออกล่องมันเด้งเมื่อกี้นี่ ก็จะโยกหน่อยนะพอเราเปิดของมันนี้ นี่ ขนมหวาน สาคู เออแต่แม่นเนาะบ่ได้จังหวะเนาะกล้องนี่ อย่าฝ่าได้จ้ะ ถ้าหนาหิมะอังสิละพี่น้อง มันถ่ายคลิปยากแสงมันบ่ให้ นี่ สาคู ไม่ต้องทำเองขนมหวานกินเป็นถ้วยเป็นถ้วยกำลังพอดี นี่ถ้วยมันกำลังประมาณนี้นะ หนึ่งถ้วยพอดีอิ่ม อันนี้สาคูใส่ข้าวใส่มะพร้าวอ่อน สั่งมาเลยสามเซตหกกระป๋อง คิดว่า แมนบอ <laughs> ยังบอกกล้ารับปากแกก่อนซื้อเอง ลืมเอง นักเลงพ่อเนาะ เออ แมน เฮ้ยเหนื่อยเลย อันนี้สาคูใส่เผือก ของหวานสาคูใส่เผือก อันนี้สาคูใส่ข้าวโพด มีสาคูใส่ข้าวโพด สาคูใส่ถั่วแดง แต่แม่น้อยบ่กินถั่วแดงแม่น้อยก็เอาสาคูใส่บักพร้าว สาคูใส่เผือก สาคูใส่ข้าวโพดนะคะ เป็นเบาหวาน แต่ขาดน้ำตาลก็บ่ได้ค่ะ ถ้าแม่น้อยขาดน้ำตาลแห้งๆความดันแม่น้อยก็ขึ้น วิ่งโลกหมุนติ้วเห็นบ่ ไม่ใช่ว่าหยุดกินของหวานนะ กินได้ แต่กินในปริมาณที่พอดีถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งกำลังตาหักตะเหมาะตะแม่ โอ้ยเหนื่อย นี่มะขามครกของบ้านมะขามอร่อย อร่อยไม่มีข้อติซื้อมาเลย10ห่อหนึ่งสอง สาม ลูกอมฮาร์ทบีทสองห่อซื้อมาตุนไว้เลย ฮาร์ทบีทบักนาวโซดาค่ะ เนี่ยมันมีปัญหาโป่งแก้มพี่น้อง หาก็อันนี้10เนาะลูกอมสองห่อบักขามโคก10ครบ อันนี้ไม่ขายต่อนะ เพราะว่า ไม่ชนะไปแบกของ ไม่ชนะไปแบกขึ้นมาค่ะ แบกเมื่อกี้เกือบตาย ซื้อมาไว้กินค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไว้ขายต่อ แม่ปูมันสิเอาก็บ่ให้ค่ะ อันนี้ขี้ที่ไปกินเองนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องโป่งแก้ม หนาวมาแล้วปวดค่ะ ผังผืดที่แก้มที่ต่อมน้ำลายนะคะ สต็อกอีแม่ นี่ ส่วนของที่จะแบ่งคุณนายปูเหรอข้าวต้มมัด แกะให้หมดก่อน อันนี้ไม่ได้ซื้อ อันนี้เขาแถมมาเขาแถมให้ของขวัญปีใหม่ นี่ไงที่สั่งมาสู้กับไวรัสตับอักเสบบี มีดบ้างเมื่อกี้อยู่ใส่วะ สมองเดี๋ยวซ้ำนี่ อย่าคืดอีหยังหลาย นี่ไง เอามาสู้กับไวรัสตับอักเสบบีแม่ใหญ่น้อยจะมีติดบ้านไม่ขาดนะคะ น้ำแดง น้ำเฮลบอย อันนี้จะไปไว้ที่ทำงาน เวลาเมื่อยสมอย สมอดสแมดส่งกินค่ะ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนโอ้ยข่อยขึ้นมาท่านเจ้าซื้อกับเขาวพอดีเนาะพ่อใหญ่ข่อยก็เลยเป็นภาระหลายแพ็คของพ่อใหญ่สองกระสอบก่อนแล้วมาแพ็คของเจ้าของ เออภาระไปก็เลยหลายขึ้นเอาฝนยก เปปปะเข้ากะ อันขนมคริสต์มาสจากหมองเฮ็ดงานหัวหน้าว่าให้ไปคนละถุงว่าซั่นจะเอาใส่ในกระเป๋าเฮ็ดงานสิไปทิ้งไว้หมองเฮ็ดงานค่ะ อันซุ่มนี่ นี่สิไปทิ้งไว้หมองเฮ็ดงานสิได้บ่ต้องแบกอีกต้องไว้ค่ะ ไอ้หยังวะไอ้หยังวะนี่ ซื้อเองนักเลงพ่อลืม อะไรนี่ อ๋อ M150 สามขวด ของมันต้องมี ไว้บ้านสอง ให้ไปไว้ที่ทำงานหนึ่ง เพื่อเมื่อยก็กรึบ แบกนะกี่แล้วห้ามึงเอ้ย แบกไปที่ทำงาน เอาไปสต็อกตู้เย็นไว้ เอาตู้เก็บของไว้ค่ะ แม่นแม่นแม่ตา Jag inte klar. โอ้ den jag har sin Marcus. โอ้ ก่อนก่อน ไปก่อน ไปก่อน ไปยังบ่แล้ว ไปถ่ายคลิปอยู่ ไปเลย ไปเลย หน่อไม้ สี่ห่อ 100 หน่อไม้อ่อน สี่ห่อ 100 หน่อไม้อันแบบมีแต่ยอดยอดมันนะคะ นี่ สี่ห่อ 100 กล่องนี้เก็บไว้ก่อนนะ เผื่อได้ส่งของโน่นนี่นั่น เผื่อทำเป็นของขวัญ เฮ็ดไปนำเก็บไปนำจ้า เฮ็ดคนเดียว เก็บคนเดียว อ่ะ กระสอบนี้หมดแล้วยังแน่ เต้าเจี้ยวหมดค่ะ เต้าเจี้ยวบ่ค่อยได้กินดอก นอกจากสิเฮ็ดข้าวมันไก่หรือว่าต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่สิได้ใส่เต้าเจี้ยว ก็เลยซื้อขวดน้อยมาถิ่มไว้ นี่ กินไม่กิน ทำไม่ทำ มีไว้ในบ้าน มันอุ่นใจ กระสอบใหญ่มาแล้วบัดนี้ เฮ้ย หนัก อามเด้อปูข้าวต้มมึงสี่มัด กูว่ามัน 3 กิโล อันนี้เขาก็แถม บ่ได้ซื้อค่ะ แถม นี่ที่ซื้อเดี๋ยวจะให้ดู อาหารสำเร็จรูปของอีแม่ เมื่อกี้ไปเอาอยู่ในปั๊มน้ำมัน มันใส่กล่องโฟมใหญ่มาก ข่อยแบกมาบ่ได้เนาะ ข่อยเลยว่า เธอ ฉันยืมมีดแหน่ เธอเฮ็ดหยัง กรีดกล่องให้ฉันแหน่ ฉันสิเอาใส่กระเป๋า เพราะฉะนั้นฉันเอาขึ้นบ้านบ่ได้ เขาก็เลยมาซอยกรีดกล่องให้ นี่เด้ เดี๋ยวค่อยพับใส่กระเป๋าก่อน นี่สิ่งที่เราต้องการหน้าหนาวเราขาดไม่ได้นะ ผักกาดดอง ผักกาด เอาแบบเค็ม แล้วก็แบบมีดอกแบบดองเค็ม แล้วก็ผักกาดดองยำเกี๊ยมฉ่ายด้วย เขาขายแบบจัดรายการไง ขายเป็นแพ็คคู่ เราก็ต้องซื้อเป็นแพ็คคู่ มันจะได้ถูก สต็อก สต็อก ยัดๆ เข้าไป มีอารมณ์ค่อยมาจัดใหม่ ส่วนอันนี้นะจ๊ะ น้ำยาใต้พร้อมปรุง อันนี้ก็คือเทแล้วกินได้เลย อุ่นแล้วกินได้เลยค่ะ อันนี้นะ ฉีกซองน้ำยาที่พร้อมปรุงลงใส่หม้อ เติมเคี่ยวไฟฟ้าปานกลาง เติมลูกชิ้น แล้วก็เสิร์ฟไปเลย ใส่สิเติมลูกชิ้นก็เติม แต่เดี๋ยวนี้เขามีปลามาให้แล้วนะจ๊ะ แบบข้าวปุ้นเร่งด่วนเนาะ ข้าวปุ้นเร่งด่วน น้ำยาใต้ ข้อยสั่งอัน มันมีอัน น้ำยาใต้ น้ำยาใต้ แล้วก็มีแกงไตปลา นี่ค่ะ แกงไตปลาของปลากระป๋องปุ้มปุ้ย แล้วก็มีน้ำยากะทิ คืออุ่นแล้วกินได้เลย คันเฮาอยากได้ปริมาณ เฮาก็เพิ่มน้ำเพิ่มกะทิ อยากใส่ลูกชิ้น อยากใส่ตีนไก่ก็ใส่เอา ถ้าเฮาอยากกินแบบฟ้าวๆ ก็คืออุ่นแล้วก็ราดน้ำขนมจีนได้เลย เพราะเขาทำมาแล้ว เขาปรุงมาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม อันนี้เขาก็ขายเป็นเซต สามห่อ อย่างซี้เซตสามห่อ เฮาสิเอาอย่างเดียวเลยก็ได้ หรือสิเอาผสมก็ได้ ข้อยก็เลือกเอาแบบ สิสั่งมาสองชุดก็ได้หกห่อ ข้อยก็เอาอย่างละสอง อย่างละสองเนาะ มาดูกัน เฮามาสัมผัสด้านหน้าเวทีหน่อย แกะอันนี้ก่อน เวทีการแสดงหมอลำข่อยมันหลาย เซิญมาเอาเด้อ บ่มาเอา โอ้ มีตู้เย็นแช่ให้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มีหยังอีกเนาะนี่ โอ้ ก็สิย้อนกูหนักแล้วเนาะ น้ำมาแต่เมืองไทยแช่แข็งโป๊กมา เขาใส่ของมา ย่านมันบ่เย็น น้ำเปล่าจากเมืองไทย อัดแช่แข็งมาอย่างดี ใส่ย้อนกูหนักเนาะ กูแบกขึ้นมา นี่ อัน กล้วยทับ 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 กล้วยปิ้งแบบทับ ก็มีน้ำตาลราด บ่ได้กินมื้อเดียวหมดเด้พี่น้อง อันนี้นะ เขาเรียกอะไร บัวลอย บัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก ทำให้จากข้าเร็วเกินไป วัยรุ่นยุค 90 ต้องรู้เพลงนี้นะ บัวลอย ไปเต้นแดกๆ อยู่หน้าเวทีอยู่เด้อ บัวลอย นี่สำเร็จ กินได้เลย ส่วนอันนี้ ข้าวต้ม โอ้โห มึงบ่หนักจังไหนเนาะ มึงแบกแต่ข้าวต้มนี่หกมัดกะ มัดละครึ่งกิโล ทั้งหมดหกมัด ของแม่ปูสี่ ของแม่น้อยสองค่ะ ของแม่น้อยยังบ่ได้กินข้าวต้ม เพราะว่าของหวานมันเยอะ ของหวานมันเยอะแล้ว มีหม่องเก็บบ่ล่ะค่ะคุณหญิง มีหยังก็เต็มไปหมดเนาะ คุณหญิงอิ่มฉอย อิ่มฉอย อันนี้ก็ยังไม่กิน เราจะกินของหวานเป็นกล้วยก่อน เราก็จะสต็อก สต็อก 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 แล้วเวลาเขาเปิดเอาของบ่ได้ เขาก็ด่าหัวมึงเด้อเนาะ เขาก็สิว่า ห่ามึง อีเก่ง อีเข็ง ก็สิอ้อมขามึง ของแม่ใหญ่ปูสี่ถุง 2 โล บ่มีหม่องไว้เด้นี่ สิไปใส่ตู้เย็นจั่งใด หม่องสิเมิด เบิดยัง เบิดแล้ว กล่องนี้ไม่ได้ใช้ ไม่สวยค่ะ แค่คัดออก ส่วนสองกล่องนี้จะได้ส่งของให้เขา เราก็ต้องเก็บไว้ก่อน นี่เก็บไว้ก่อนนะพ่อใหญ่ อย่ามารื้อมาบี้นะค่อยนะ อันแผนกบี้กับแผนกบี้ไว้ๆ พอ ไม่เอาอะไรไปไว้อีก เอาแต่ของพวกแห้งที่ไม่บูดไม่เน่าไปแช่ ไปใส่ในช่องแช่ โอ้ ตู้เก็บของในโรงเรียนก่อน โอ้ ในหม่องเฮ็ดงานก่อน เพราะว่าเราจะเริ่มทำงานอีกทีก็นู่นเลยนะจ๊ะ เดือนมกรานะจ๊ะ อาทิตย์นี้ทำแค่นี้ก่อน แล้วก็เอฟของมาไว้กินช่วงเราอยู่บ้าน พี่น้อง มันจะต้องเอาลง ถึงจะกินของหวาน แต่ฉันก็จะผอม จะผอมให้ดูไปก่อน ฉันเมื่อย ฉันแพ็คของฉันก่อนนะ